เด้อพี่น้องเด้อ
แค่ศอกเลยบัดนี้
แขนสอบว่าแขนโคย
แขนโอย
เออ
ปากเลยบัดนี้
ปากกับว่าปากก็ปากว่าจีว่าผู้ด่าไม่ยืดปากผู้มาสอบกูแขกเขาเป็นคนพูด
ปอดเขาไม่ได้มาปากเลยค่ะ
เขาว่าอย่างคะ
แล้วนี่ก็ยังหัวโคย
จ้า
แล้วนี่ก็อันโคยคือกันปากอมโคย
เป็นแฟนคนรวยต้องสวยหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีประแดกบอง
แม่นยังอีกล่ะ
มาลองให้น้องจำแก้ว เป็นแฟนคนรวยดิเป็นแฟนคนจนเลย
ขอบคุณค่ะ
เอา
บ่ต้องบังหาตรงกลางกับบางโนดีกันเลยค่ะเอียงค่ะจ้า
เจ้าอยู่ว่องไหนนี่
จ้า บ่ต้องให้พวกอันเลยค่ะให้หนูผู้เดียวก็ได้จ้า
เอากันอยู่พวกนี้ล่ะเพชรแท้แว่นี่ล่ะ
เพชรแพรว่า
แม่ค่ะ
เอากันว่าอยู่เพชรแพรว่าคือสิบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ
จ้าซอยพักเลยค่ะคุณพี่ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ยสิมาค่อยเห็นจังไหนเนาะกับไม้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับที่แกงส้ม
บอกมาได้คุณน้องให้เด้อ โอ้ยแต่แม่นดีหลายนะจังสี่ล่ะย่องย่อเพิ่นได้พี่น้องเด้อแม่นบ่อาย
กราบขอบพระคุณค่ะ
แม่เสี่ยว
แย่เอาศาสตร์มาปูนาห้านเบิ้งคอยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาถามหมูเจ้าสักก่อน
จ้าบางได้อาย
หมูเจ้าไปทางไหนมาทางไหน
โอ้ยบัดสิมาสวดสมโพธิพ่อบุญตับเต้านี่ล่ะบัดที่นี่เพิ่นสมโพธิแล้วแล้วก็เลยมาบ่ทัน วัดสิมาฟังลำน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
เอาก็จะขึ้นมาได้ห่านก็จะมาขึ้นห่านหมอลำหมอลำ
เอาก็ขึ้นห้านก็คนแต่สิเห็นอย่างนี้ใส่ห้านคนเห็นบอกคอยบอก
อันผู้ว่าแดงเนี่ยมันลูกเครื่องบ่นั่น
จากมันไก่สงกรานต์แล้วเพียไฟลงหัว
เปลี่ยนไปลง
แปลว่าอย่าง
ต่อ
จ้า
Give me money
ขอเงินเนี่ยค่ะเนี่ยฝรั่งค่ะโอ้ย
ตั้งแต่สั้นแล้ว แน่
ใหญ่เอ้ยกลับมาหลายๆโลด
ต้นข้างเดียวได้แม่ต้นข้างเดียวได้แม่
ไฟอย่างนี้ค่ะแต่เจ้าใจต้องพาทีละ5,000 ใจต้องกระเทยจะบอกข่อยจะวัดให้หน่อยแต่ขอบคุณค่ะมาหาเงินโดยตรงด้วยค่ะเด้อ
ต้นข้างเดียวได้แม่ได้ หอดบ่เนาะหอดบ่เนาะ
ผู้เบาให้ได้หลายกว่ามูนะคะจัก40เนี่ย
ใหญ่ผู้ละ20 บาทกับพ่อมันถือว่าหมกแจงใหญ่มันหลายให้หลายกว่ามู
หอดบ่เนาะหอดบ่เนาะได้หลายกูมูบ่เนาะ
ผู้ละผัวกูมาแล้วจ้าพ่อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
บอกไว้ไปเป่าเงี้ยเป่าตั้นพื้นเจียมอันมอน
เสียใจนะคะแดนเซอร์เพียงทุนถ่ายอยู่ข้างหลังนั่นยังขึ้นมาสูเสียเลยมากแล้วกูได้เงินหลายไปดิกูว่าลง
เจ้าสิมาจะไปกินมอนหรือเปล่า
ลูกเครื่องก่อนต่อ
ไง
จ้าลูกเอิง
เอาแม่นใส่อันนั้นเอียงซะผมก็จังสวย